ชาว StepGeek นะจ๊ะวันนี้ก็จะมา preview ก่อนเพราะว่ายังไม่มีโอกาสได้รีวิวหรอกนะจ๊ะก็เป็น IQX2 นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นจอ Full HD 5 นิ้วนะจ๊ะแล้วก็แอบไปกระซิบถามมาแล้วนะเป็นจอของ Sharp เหมือนเดิมด้วยเห็นไหมจอสวยเหมือนเดิมนะจ๊ะใครติดใจในจอ IQX แล้วก็ตัวนี้นั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะจ๊ะแต่ว่า ROM เนี่ยยังเป็น4 กิกเหมือนเดิมนะเช็คจากข้างในให้แล้วนะเป็น ROM 4 กิกแน่นอนนะจ๊ะแล้วก็กล้องหลัง 18 ล้าน sensor อยู่ที่ 12.7 เหมือนเดิมแล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ 8 ล้านนะจ๊ะก็เป็น 8 ล้านแท้นะตัวหน้านะจ๊ะภาพโดยรวมเท่าที่เห็นก็คือตัวที่น่าสนใจมากก็คือว่า มันมีงานประกอบที่ดีขึ้นคือข้างหลังไม่ใช่พลาสติกด้านๆเหมือนเดิมแล้วเป็นพลาสติกเงาๆนะจ๊ะก็เอามาดีขึ้นนะก็ต้องมาดูต่อไปว่าสุดท้ายแล้วลำโพงมันจะเป็นเยี่ยงไรนะจ๊ะ เรื่องนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่หรอกไอ้เรื่องการใช้งานแต่ตัวที่น่าเป็นห่วงจริงๆก็คือ เกมมันจะไหวหรือเปล่านะเพราะว่าเราก็เคยทำ THLW11 ให้ไปดูไปแล้วว่า MTK 6589T นั้นอาจจะไม่ไหวนะจ๊ะก็ต้องมาดูกันว่าตัวนี้มันจะไหวหรือเปล่ามาดูกล้องหน้ากันบ้างตอนนี้ในที่นี้มืดมากเลยนะ กดไม่โดนนั้นวันนี้นิ้วพี่เลนฮะอ้าว กล้องหน้า นะเราไม่ใช่ผีนะแต่ว่าถือว่ากล้องหน้าเนี่ยเก็บแสงในที่มืดได้ดีขึ้นกว่าตัวของ IQX เยอะเลย นะ ต้องยอมรับว่าทำได้ดีกว่า IQX เยอะเลยทีเดียวก็ ยอมรับเลยว่าโอเคดีขึ้นนะจ๊ะกล้องหลัง นะ กล้องหลังมาดูกันก็คือในที่มืดๆนี้ก็ยังสามารถเก็บได้ดีขึ้นเดาว่าน่าจะมีค่า f ที่ดีขึ้นหรือเปล่าเดาเอานะ คุณภาพเลนส์ก็ยังเป็นCMOS เหมือนเดิมนะจ๊ะก็ถือว่า น่าสนใจมากๆตัวนี้ก็คงใช้ GPU เป็น Power VR SGX 544 เหมือนเดิมนะจ๊ะ เอาละพรีวิวแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันวันหลังเนาะสวัสดีจ้ะ